ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับโค้ชควบคุมทีมทั้งสองท่านนะครับก็คือด้านขวามือก็คือพี่ขวัญนะครับหรือพันจ่าเอกขวัญมณีธารุลีนะครับแล้วก็ด้านซ้ายคือพี่แจ็คนะครับ ก็อยากให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมพันจ่าเอกขวัญมณีลาธุลีครับ
ผมพันจ่าโทอรชา เพชรสุวรรณหรือโค้ชแจ็คครับ
ครับก็คำถามแรกนะครับก็คืออยากจะสอบถามถึงที่มาที่ไปฝีพายชุดนี้ครับที่ซ้อมอยู่เมื่อตะกี้ฮะ
ครับก็ฝีพายชุดนี้ก็เป็นชุด ปีที่ผ่านมานะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งปีนี้ก็เริ่มในการฝึกซ้อมมาได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เตรียมตัวมาเดือนกว่าๆแล้วฮะ
ครับใช่ครับ
แล้ว การฝึกซ้อมในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่แจ็คครับ
ก็ ตอนเช้า สลับกันก็จะมีวิ่งวิ่งวันเว้นวันวันเว้นวันแล้วก็จะมีลงเรือ บางวันก็จะลงเรือเช้าแล้วก็บ่าย ให้นักกีฬาได้พักยาวนิดนึง ครับการฝึกซ้อมก็จะเน้นหนักหนักหน่อยฮะก็เก็บตัวมาก็ เดือนกว่าเดือนกว่าครับผมก็ชุดฝีพายก็ยังชุดเดิม <laughs> ยังชุดเดิม
ชุดเดิมนะฮะ <laughs> แล้ว ปีนี้ตั้งเป้าว่ายังไงบ้างครับพี่ขวัญครับ
อ๋อใน การตั้งเป้าหมายในปีนี้ครับก็ คงไม่ไม่ต่ำกว่าปีที่ผ่านมาครับก็คือแต่ละสนามเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมเรือที่ ในการพายที่คิดว่า มีประสิทธิภาพนะครับก็จะได้ ช่วยแนะนำในทีมเรือต่างๆด้วยแล้วก็เป็นตัวอย่างในทีมอื่นๆด้วยครับ
ซึ่งตอนนี้ในไทยลำโบสนั้นก็มีแฟนคลับยุทธการนั้นเยอะพอสมควรพี่แจ็คอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับมั้งครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับยุทธการนาวานะครับ ผมอยากจะบอกว่าทีมเรือยุทธการนาวาที่เป็นทีมเรือยุทธการนาวามาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าความตรงไปตรงมาแล้วก็เล่นเล่นก็คือเล่นไม่มีลูกตุกติกไม่มีลูกอะไรคือ การที่จะเล่นเฟซเล่นอะไรต่างๆก็ขอให้เป็นการสร้างสรรค์เพื่อให้ทีมเรือยาวของของทุกทีมเนี่ยได้พัฒนาต่อไปแล้วก็สืบสานประเพณีของ ของประเทศไทยเอาไว้ให้มันเป็นประเพณีที่สวยงามนะครับอย่างทีมยุทธการนาวาก็ ต้องการสร้างให้เป็นเป็นประเพณีแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่มันดูดูเรือดูอะไรต่างๆให้มันสวยงามให้มันสวยงามแล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปบางครั้งยุทธการนาวา คงจะทำในอีกช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งแล้วยุทธการนาวาก็อยู่ในระบบราชการมันก็จะต้องเป็นไปตามวาระนะครับเป็นไปตามวาระแล้วก็ อยากจะฝากถึงฝีพาย ทุกทีมเรือครับว่าเล่นเรือเล่นขอให้เล่นแบบจริงจริงจังเล่นจริงจังแล้วก็รักษาประเพณีตรงนี้ไว้ให้สืบสืบต่อไปก็ทีมยุทธการนาวาก็จะเป็นกำลังช่วยแล้วก็ถึงทีมยุทธการนาวาจะเลิกเล่นหรือไม่ได้เล่นหรือเล่นต่อก็จะรักษาประเพณีตรงนี้ไว้สืบต่อไปครับ
นั่นก็เป็น ข้อคิดทั้งสองท่านนะครับยังไงก็ ติดตามชมผลงานได้ที่เปิดฤดูกาลยาวเร็วๆนี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับผม ครับ
พวกเรายุทธการนาวา พวกเราทีมเรือยุทธการนาวา พวกเรายุทธการนาวา
ขอกำลังใจจากแฟน ชาวเรือยุทธการนาวาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พวกเรายุทธการนาวา ฮุยาฮุยาฮุยา